สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ชาว Facebook นะครับ ผมสุเมธนะครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ วันนี้ผมพามาชม L5018SP นะครับ คันนี้รถปี 64 นะครับ รถไล่สภาพเดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมพาชม สภาพภายนอกก่อนนะครับดูตัวกาดก่อนนะครับ ชุดตะแกรงไม่มีทะลุนะครับ ภายนอกเดิมๆนะครับ สีเดิมๆนะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ บอดี้สวยไม่ผุนะครับ เป็นโฉมปัจจุบันนะครับ ตัวนี้ SP นะครับ เติม B20 ได้ สติกเกอร์นะครับ ของเดิมๆอยู่ครบหมดนะครับ พวกสีตัวเดิมนะครับเนี่ยพวก ก้านคันเร่งเบรกอะไรต่างๆ เดิมหมดนะครับนี่แป๊บไฮดรอลิกนะครับ เดิมๆเลยไม่มีเสียรูปนะครับ เครื่องเดิมนะครับ มาร์คโรงงานอยู่ครบถ้วน พวกเนี่ยก้านคันเร่งอะไรพวกนี้ของเดิมหมด คันหน้าจะมีเปลี่ยนซีลจากเจ้าของเดิมนะครับ แล้วก็มีลูกหมากคันส่งหน้าหลวมๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่หนึ่งคู่กระทะล้อสีเดิม ยางหลังเป็นยางเดิมนะครับ กระทะล้อก็สีเดิมๆ ด้านท้ายเดิมนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับ อยู่ครบสมบูรณ์ดี หลังคาไม่แตก ด้านท้ายเดิมนะครับ ฟึบ กาวเดิมนะครับกาวเดิมยังไม่เคยเปลี่ยนซีลนะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนซีล ฝาบนยังไม่เคยเปิดนะครับ เนี่ยพวก mark ต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบนะครับเนี่ยซีลทั้งสองข้างยังเป็นกาวเดิมอยู่ท้ายเดิมนะครับ เนี่ยรถมันไม่ได้ลงนาน้ำพวกเสาอะไรหลังคา มันไม่มีผุนะครับ <coughs> ท้ายเดิม ยางดีนะครับ ยางหลังเป็นยางเดิมแต่ยางดีเลย นี่กระทะล้อก็เดิมๆนะครับ อันนี้เขาน่าจะติดเวทมา เบาะเดิมนะครับ เนี่ยดูพวก ชุดคันเกียร์อะไรต่างๆนะครับ ไม่มีดัดแปลงนะครับ ชุดไฮดรอลิกไม่มีดัดแปลงอะไรนะครับ เดิมๆประมาณนี้นะครับ เนี่ย คานไปดันเดิมนะครับ พวกไอ้จุด mark จากโรงงานอะไรพวกนี้นะครับ ยังอยู่ของเขาเดิมๆด้านนี้ก็จะมีเปลี่ยนซีลนะครับ จากเจ้าของเดิมนะครับ ประมาณนั้น รถถือว่าโดยรวมนะครับ พื้นฐานดีเลยเครื่องเกียร์อะไรไม่เคยแกะเลยนะครับ คันนี้ก็จะมีที่ผมเอามาทำก็คือเปลี่ยนยางหน้าใหม่นะครับ นอกนั้นเดิมหมดยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะมีเก็บพวก ลูกหมากคันส่งนะครับ ที่มันหลวมนะครับ เดี๋ยวเก็บให้นะครับไอ้พวกบูชสลักอะไรพวกนี้เดี๋ยวจัดการแก้ไขให้นะครับ ที่มันหลวมๆคอนๆนะครับ โดยรวมพื้นฐานโอเคนะครับคันนี้ มีอุปกรณ์ใบดันหน้านะครับ แล้วก็ผานพรวนใหม่นะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู ผาน6ตรงรุ่นใบ24นะครับ ให้ของใหม่ไปเลยนะครับ ราคา 499,000 นะครับ แค่ผานอย่างเดียวก็ 40,000 กว่าแล้วนะครับ ผานใหม่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันอีกทีหนึ่งครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ เดี๋ยวเราดูน้ำก่อน น้ำปกตินะครับ น้ำไม่ดันแล้วก็ไม่มีฟองนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับเครื่องปกติเลย ไล่ไปนะครับแต่ปั๊มน้ำนะครับ หัวฉีดนะครับ พวกประกงประเก็นฝาอะไรพวกนี้เดิมหมดนะครับคือเครื่องเนี่ยเจ้าของเดิมเขายังไม่เคยยุ่งเลยนะครับเดิมๆพวก mark อะไรต่างๆนะครับอยู่ครบเลย เดิมนะครับไม่ได้ยุ่งนะครับ พวกชุดแผงหม้อน้ำนะครับพลาสติก พวกชุดกรองอากาศนะครับ เดิมๆเลยไม่มีแตกไม่มีทะลุนะครับเนี่ยอย่างพวกไอ้พวกเนี้ยนะครับ พลาสติกไม่มีแตก ท่อไอเสียเดิมนะครับ ฝาครอบวาล์วเดิมนะครับเครื่องเดิมเครื่องส่งเครื่องสูบสมบูรณ์หมด ถือว่าโอเคเลยนะครับเครื่องยนต์คันนี้ไม่เคยยุ่งแห้งๆรถมันก็ราคาสูงนะ ถ้าเกิดไปทำเครื่องไปเยิ้มๆอะไรเงี้ยมันก็ ไม่ใช่นะครับอันนี้เดิมๆเลยนะครับเครื่องยนต์ เดี๋ยวลองไปวิ่งกันต่อนะครับ เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ เครื่องปกตินะครับน้ำหนักพวงมาลัยซ้ายขวาปกตินะครับ น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกนะครับปกติเลยนะครับ ระบบเกียร์ single shuttle นะครับหน้า8หลัง8ทำงานปกติทุกเกียร์ท้ายปกตินะครับ คือความรู้สึกในการขับก็ถือว่าโอเคนะครับก็ไม่ได้แบบ จุดสัมผัสอะไรต่างๆไม่ได้แบบ โยกไปคอนหรือว่าอะไรพวกนี้มากนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับคือมันก็ไม่ได้แบบถึงขนาดว่าใกล้เคียงกับรถใหม่แต่มันก็ถือว่าสภาพโอเคนะครับ สำหรับรถที่มีอายุการใช้งานมาพอสมควรนะครับคันนี้รถมันก็ปี64นะครับประมาณเกือบๆ3ปีนะครับ รถ 1,600 ชั่วโมง ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดลูกค้าสนใจก็สามารถโทรติดต่อได้นะครับเบอร์โทร 099-494-5351 นะฮะหรือ 0634539224 นะครับ2เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าจะต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถแอดไลน์ได้นะครับเดี๋ยวจะส่งข้อมูลเพิ่มเติมรูปวิดีโออะไรต่างๆนะครับลูกค้าอยากจะให้ทดลอง test อะไรนะครับติดต่อมาแจ้งมาได้เลยนะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็แถมนะครับเดี๋ยวแถมแบตใหม่ให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองทุกอย่างให้หมดเลยนะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับสนใจยังไงก็โทรมาคุยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ